I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่มาจริงโหดแน่นะครับลิเวอร์พูลส่งแมวมองเช็คฟอร์มหวังปิดเดียวแข้งรายที่ 4 ในช่วงซัมเมอร์นี้สื่อในเยอรมันตีข่าวนะครับว่าลิเวอร์พูลหวังปิดเดียวนักเตะใหม่เพิ่มเอถึงขนาดส่งคนมาดูฟอร์มกันเลยทีเดียว วันที่ 21 สิงหาคมนะครับความเคลื่อนไหวลิเวอร์พูลเพิ่งคว้าตัววัตรุเอนโดกองกลางตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นมาร่วมทีมเป็นรายที่ 3 ในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิก ซโบสไลแต่ยังไม่หยุดเสริมทัพเพียงเท่านี้นะครับ โดยล่าสุดทางด้านของทีซัตสื่อในเยอรมันเปิดเผยว่าหงส์แดงจัดการส่งแมวมองของทีมไปซุ่มดูฟอร์มไรอัน สกาเฟนแบกสตาร์ทีมชาติฮอลแลนด์ถึงกรุงมาดริดนับตั้งแต่ที่กราเฟนแบกย้ายซบเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ปี 2002 เจ้าตัวได้ลงสนามแค่ 3 เกมเท่านั้น บนลีกสูงสุด จึงแสดงความต้องการอยากจะย้ายออกเพื่อหาโอกาสลงเล่นมากกว่านี้ ในซีซั่น 2022-2023 ราฟาเอล ปิเอเมนตาเอเย่นต์ส่วนตัวของกราเฟนแบกก็ได้โพสต์รูปภาพมาดูฟุตบอลถึงแอนฟิลด์ท่ามกลางข่าวลือยานย้ายทีมซบหงแดงอย่างหนาหู แต่ดีลก็ยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้ตลอด 2 เกมในซีซั่นปัจจุบัน อดีตแข้งอาจากอัมสเตอร์ดัมมีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง โดยไม่ถูกส่งลงเล่นเลยทั้งในเกมซูเปอร์คัพเยอรมันที่เสือใต้ประเดิมพ่ายอาบาเลซิก 3-0 รวมถึงเกมเปิดซีซั่นใหม่ของบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งไบเยิร์นมิวนิกบุกอัดเบรเมน 4-0 นะครับสัปดาห์นี้จับตาให้ดีๆ เจอร์เก้นคล็อปยกย่องหนึ่งข้างลิเวอร์พูลเกมแซงดับบอร์นมัธชี้แม็กอลิสเตอร์โดนใบแดงแรงจนเกินไป เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือของลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจถึงพาทีมเอาชนะบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดนะครับ เจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าการตอบสนองของเราหลังจากเหลือ 10 คนแม็กอลิสเตอร์โดนใบแดงมันดีมากๆแถมยังได้ประตูที่ 3 อีกด้วยเด็กๆทำได้ดีมากพวกเขาทุกคนต่อสู้กันอย่างหนักจริงๆและผมก็คิดว่าเรารับมือกับลูกโด่งของบอร์นมัธได้ดีมากๆเพราะมันเป็นเรื่องยากมากๆในการป้องกันเพราะคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงบอลยาวได้ทั้งหมด เมื่อดีอาร์ตฟิตผมคิดว่าไม่มีใครสงสัยคุณภาพของเขาหรอกนะประตูที่เขาทำได้มันยอดเยี่ยมมากๆระดับท็อปเลยล่ะตราบใดที่เขายังดูสดแบบนี้แน่นอนว่าเขาจะสุดยอดมากๆอันตรายสำหรับคู่แข่งมากๆเขากำลังมีช่วงเวลาที่ดีจริงๆส่วนในจังหวะใบแดงของแม็กอลิสเตอร์ผมได้ดูตอนหลังแล้วแน่นอนว่าเราอาจจะพูดถึงมันผมเข้าใจผู้ตัดสิน 100% ว่าเขามองอย่างไรกับจังหวะนี้แต่เมื่อคุณย้อนกลับมาดูมันไม่ได้รุนแรงอะไรเลย ถูกโฉลกแข้งปลาดิบ หลังจากที่อกหักมา2ครั้งติดในเกมดึงนักเตะอย่างไมเซ่ไกไซโดและโรเมโอลาเวียมาร่วมทีมเนื่องจากทั้งคู่เลือกย้ายไปเล่นกับสิงห์บลูเชลซีมากกว่าที่จะย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลแต่ล่าสุดหงแดงลิเวอร์พูลก็ได้ซุ่มเงียบปิดดีลคว้าตัววัตรุเอนโดกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นมาจากม้าขาวสตุตการ์ดมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ว่าสาวกสิงห์บลูจะค่อนคอร์ดหงแดงว่าพลาดคว้าตัวทั้งไกเซโดและลาเวียไปจนไปหาแข้ง no name ที่ไหนก็ไม่รู้อย่างเอนโดเข้ามาร่วมทีมแต่อยากจะบอกว่านักเตะที่ no name ที่สาวกสิงห์บลูได้ออกมาแซวกันนั้นถือว่าฝีเท้าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแต่ที่แน่ก็คือการได้ยอมรับให้เป็นกัปตันทีมของสตุตการ์ดมาก่อนลองคิดดูว่าในยุโรปไม่ว่าจะเป็นลีกต่างๆโดยเฉพาะ5ลีกท็อปของยุโรปมีนักเตะจากเอเชียสักกี่คนที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำได้นอกจากเอนโดแล้วเท่าที่เห็นก็คือมาโกโตะอาซาเบะมิดฟิลด์ชาวปาดิบที่เคยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นยอดกัปตันทีมของแฟรงก์เฟิร์ตและล่าสุดก็คือซงฮึงมินกองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในซีซั่นนี้ การมาของเอนโดจะช่วยปิดรอยโรคของหงแดงที่ปล่อยตัวฟาบินโยและจอร์แดนเฮนสันออกไปจากทีมเพราะตัวของกองกลางในวัย 30 ปีนั้นลงเล่นในตำแหน่งหมายเลข 6 หรือมิดฟิลด์ตัวรับแถมยังได้ความเก๋ามาช่วยทีมเอก เพราะเรื่องประสบการณ์นั้นไม่ต้องพูดถึงแจ้งเกิดกับโซนันเบมาเร่ก่อนย้ายมาอยู่กับอุระเรดไดมอนด์จากนั้นก็ในปี 2008 ย้ายมาเล่นกับแซงทูดองในลีกเบลเยียมก่อนปี 2009 จะถูกสตุตการ์ดยืมตัวมาใช้งาน 1 ปีก่อนจะเป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมม้าขาวกลับมาเล่นในศึกบุนเดสกาเยอรมันได้อีกครั้งจนทำให้สตุตการ์ดซื้อขาดจากแซงทูดองในทันทีซึ่งทางเอนโดก็กลายเป็นตัวหลักหลังจากนั้นมาโดยตลอดจนฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมและพาม้าขาวรอดตกชั้นได้อย่างหวุดหวิดตลอด 3 ปีที่ผ่านมาในเวทีบุนเดสกาเยอรมันเอนโดเข้าแย่งบอล 1,274 ครั้งและสามารถแย่งบอลได้สำเร็จถึง 54.6% เลยทีเดียวดูจากสถิติการเข้าแย่งบอล2ครั้งเขาจะชนะอย่างน้อย 1 ครั้งขณะที่ในฤดูกาลล่าสุดกองกลางในวัย 30 ปีสามารถปะทะชนะจำนวน 227 ครั้งถือเป็นอันดับที่ 6 ของศึกบุนเดสลีกา สามารถตัดบอลคู่แข่งได้ถึง 45 ครั้งนอกจากเกมรับที่โดดเด่นแล้วเกมรุกก็ไม่ธรรมดาสามารถสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ถึง 46 ครั้งซึ่งถือว่ามากที่สุดมาเป็นอันดับที่ 5 ของลีกบุนเดสลีกาเยอรมันซีซั่นก่อน เท่านั้นยังไม่พอกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ยังมีทีเด็ดในการยิงประตูนอกกรอบเขตโทษอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่มีคุณภาพคับแก้วเด่นทั้งเกมรับและเกมรุกแม้ว่าสาวกหงแดงหลายคนอาจจะยังคลางแคลงใจว่าเอนโดจะเข้ากับทีมได้หรือไม่เพราะตำแหน่งโมหกนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆช่วงแรกเอนโดน่าจะต้องปรับตัวสักเล็กน้อยแต่เชื่อได้ว่าการที่มีเพื่อนร่วมทีมที่พูดภาษาเยอรมันได้หลายคนรวมถึงเจอร์เก้นคล็อปก็น่าจะทำให้กองกลางชาวแดนประดิบรายนี้ปรับตัวเข้ากับทีมได้สำเร็จขึ้น นอกจากนี้เจงคอปยังถูกโฉลกกับนักเตะญี่ปุ่นอย่างไม่น่าเชื่อตอนคุมทีมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นก็มีซินจิคากาวะที่สามารถคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันได้ตอนคุมลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ในฤดูกาล 2019-2020 ก็ดึงตัวทาคุมิ มินามิโนะมาร่วมทีมก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เช่นเดียวกันหรือว่าการได้เอนโดเข้ามาจะทำให้หงแดงก้าวไปถึงฝั่งฝันนั่นก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งในซีซั่นนี้ ซื้อมาเป็นตัวจริงไม่ใช่ขัดตาทัพ เจมส์เพียร์สบอกใบ้ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ซื้อใครเพิ่มในตำแหน่งหมายเลข 6 สอใช้วาตารุเอนโดและสเตฟานบาเซติกไปแบบยาวๆ เจมส์เพียร์สนะครับสายข่าวที่มีความน่าเชื่อถือจากเดอะแอตแลนติกก็ได้ออกมากล่าวและให้ข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้มีความตั้งใจที่จะซื้อวาตารุเอนโดมาจากสตุตการ์ดในฐานะกองกลางขัดทัพแต่อย่างใดแต่ในทางตรงกันข้ามลิเวอร์พูลมองว่าวาตารุเอนโดเป็นตัวเลือกหมายเลข 6 เหมาะสมกับตำแหน่งแดนกลางของทีมหรือผู้เล่นหมายเลข 6 ตั้งแต่แรกอยู่แล้วการซื้อตัวกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้มาร่วมทีมนั้นคือความตั้งใจล้วนๆที่จะให้กองกลางรายนี้เข้ามารับตำแหน่งกองกลางตัวรับต่อจากฟามิโยผมยืนยันได้เลยว่าวาตารุเอนโดคือนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นต้องการเป็นอย่างมากการส่งเขาลงสนามในทันทีทั้งที่ยังไม่ได้ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนั้นคือสิ่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า เจอร์เก้นคล็อปนั้นได้ไว้วางใจวาตารุเอนโดเป็นอย่างมากดังนั้นเขาน่าจะได้เป็นนักเตะตัวหลักของทีมเจอร์เก้นคล็อปไปแบบยาวๆโดยมีสเตฟานบาสติกเป็นส่วนเสริมในตำแหน่งดังกล่าวนี้ ทำไมทีมเราไม่ซื้อนักเตะแบบนี้ล่าสุดนะครับทางด้านของท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับตำนานผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาพูดการดูโดมินิก โซบอสไลเล่นในค่ำคืนที่เอาชนะบอร์นมัธนะครับโดยป๋าเฟอร์กี้บอกว่าได้เห็นและได้ชมทักษะการเล่นและกลเม็ดเด็ดแพรวๆในสนามของโดมินิก โซบอสไลนั้นมันยอดเยี่ยมมากดูแล้วทึ่งมากนักเตะมีความสามารถแพรวๆแบบนี้โดยท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าผมหวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีนักเตะแบบนี้อยู่ภายในทีมบ้างก็เรียกได้ว่าท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้ชมนะครับก็คือไม่ได้ชมในสนามแอนฟิลด์แล้วนะครับคือชมเกมถ่ายทอดสดทางบ้านนะครับก็เรียกได้ว่าท่านเซอร์ก็ออกมายกย่องนะครับว่าโดมินิก โซบอสไลเล่นนั้นสุดยอดมากนะครับกลเม็ดแท็กติกแพรวๆในสนามนะครับก็คือได้ชมเกมแล้วประทับใจก็อยากให้แมนยูมีนักเตะแบบนี้ดูบ้างนะครับแต่แมนยูหาซื้อไม่ได้นั่นเองนะครับโอ้โหนี่ก็เรียกได้ว่าป๋าเฟอร์กี้ confirm เองนะครับแสดงว่าซื้อตัวได้อย่างถูกต้องแล้วล่ะครับสำหรับโดมินิก โซบอสไล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 21 สิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you.